พลังงานแห่งอนาคตครับ แม่คุยเรื่องพลังงานมันไปได้เรื่อยๆนะ เมื่อกี้โดน disrupt ต่อด้วยการส่งไฟผ่าน Wi-Fi เฮ้ย แล้วมันมีอีกไหมล่ะแบบ ไม่ต้องเดินอะไรเลยใช้พลังงานที่อยู่ที่บ้านเลย เป็น personal grid ใช่ไหมเดี๋ยวนี้เขาก็มีกันเยอะแยะนะอีลอน มัสก์ก็เริ่มทำบ้านที่แบบ ฉันไม่ต้องสนใจแล้วว่าใครจะส่งไฟฟ้ามาให้ฉันไหมที่บ้านฉันมีทั้งโซลาร์เซลล์ที่เกาหลีมีแบบถ่ายลงไปในส้วมอุจจาระเราไปหมักเป็นมีเทนเอาไปปั่น turbine ผลิตไฟฟ้าได้นะครับอะไรแบบนี้มันหมุนเวียนนะเรียกว่าอยู่ในนั้นก็เป็นทางเลือกอันหนึ่งนะทำให้ไม่ต้องไปไหนเลยเฮ้ยแล้วถ้าสมมุติเราไม่ได้อยู่ในบ้านหลังนั้น ซึ่งมันมีพลังงานเป็น personal grid อยู่ในนั้นแล้วนะเราเดินทางไปทั่วไปอ่ะแต่ไม่ต้องมีไฟเลยใช่ไหมไม่ต้องมีไปเที่ยวเสียบชาร์จแบตกับปลั๊กตามห้าง <laughs> หรือไปแอบใช้ปลั๊กทางทางที่ใดในที่ไหนเออเตือนไว้หน่อยนะ เห็นคนไทยหลายคนเนาะชอบเอาโทรศัพท์มือถือไปเสียบปลั๊กไปชาร์จที่สถานที่สาธารณะต่างๆนะจริงๆไปบางประเทศนี่ผิดกฎหมายนะเขาถือว่าไฟฟ้าเนี่ยเป็นทรัพย์สินของเจ้าของอาคารเนาะเจ้าของอาคารต้องจ่ายค่าไฟก็เหมือนเราอยู่บ้านเราก็ต้องจ่ายค่าไฟอ่ะเฮ้ยแล้วถ้าเขาไม่อนุญาตให้ไปเสียบเนี่ยบางทีก็ถือเป็นการขโมยเลยนะเขาฟ้องเอาได้นะนะถ้าทางหลักพุทธเราก็เหมือนกันนะทรัพย์นั้นมีเจ้าของรู้ว่าทรัพย์นั้นมีเจ้าของทรัพย์นั้นมีราคานั้นแล้วเราไปพรากทรัพย์นั้นมาเนี่ยเราไปพรากไฟจาก outlet จากเต้าตรงนั้นมาเนี่ยมาอยู่ในมือถือเราแบบเนี้ยโอ้ก็ถือว่าผิดข้ออทินนาทานากันเต็มๆนะนะครับดังนั้นระวังนิดหนึ่งถ้าใครจะไปเสียบที่ห้างไปเสียบที่สถานสาธารณะแม้กระทั่งที่วัดนะมันบางทีกลายเป็นไปเอาของวัดมาเลยนะฮะถ้ามองโหดๆหน่อยนะนะถ้าเขาที่มีไว้เนี่ยเขาจะเตรียมไว้เขาจะติดไว้เลยว่า free charging คือเป็นที่ไว้ให้ชาร์จที่เขาไม่มีบริการเพราะถ้าเราไปเสียบเอาเองเนี่ยบางทีเต้าตรงนั้นเนี่ยเขาไม่ได้ไว้รองรับการใช้ไฟจำนวนเยอะบางทีมันทำไฟไหม้ได้เลยนะสายไฟเขาเตรียมสเปคไว้ในการใช้เท่านี้เท่านี้แอมป์ซึ่งเขาก็มีไว้ใช้กับเครื่องขัดไว้ใช้กับไฟฟ้าอะไรของเขาอยู่แล้วเราไปเสียบขึ้นมาเนี่ยไฟมันโหลดเกินแบบนี้บางทีสายไฟมันร้อนก็ไหม้ได้อันนี้ก็เตือนไว้เอากลับมาที่เมื่อสักครู่นี้เลยบอกเอ๊ะแล้วมันมีไหมที่ที่เราสามารถใช้ไฟได้โดยไม่ต้องไปเสียบอะไรเลยมีนะฮะเออมียังไงไว้เดี๋ยวต่อคลิปหน้าแล้วกัน